อยู่กับช่อง YoungTrips นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนชิวหน้านะครับของรถปอซ่านะครับ สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YoungTrips นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนชิวหน้านะครับของรถปอซ่านะครับเป็นตัว Forza สามร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับเดี๋ยวเพื่อนผมเนี่ยจะเดินทางมาให้ผมเปลี่ยนชิวให้
Okay.
ผมเลยถือโอกาสเนี่ยสอนเพื่อนๆไปเลยทีเดียวว่า วิธีการเปลี่ยนชิวเดิมไปชิวแต่งจากชิวแต่งไปชิวเดิม หรือว่าการ maintenance ชิวของตัวเองเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิป เดี๋ยวตอนนี้ผมรอเพื่อนผมเดินทางมาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็สมาชิกเราเดินทางกันถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็จะมี R6 นะครับ Forza สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ Vespa นะครับ รวมตัวกันแล้วก็เดี๋ยวจะมีนินจาเจ้าเดิมนะครับ จากคลิปที่แล้วที่พาไปทำท่อ สวยนะใส่แล้วมันใส่แล้วมันดูเหมือนรถสนามนิดนึง มาด้วยนะครับ งานหลักของเราวันนี้คือเพื่อนผมให้เปลี่ยนชิวหน้าให้นะครับ อันนี้เป็นชิวเดิมนะครับชิวเดิมของ Forza เลยก็จะเป็นชิวใส แล้วก็ขนาดก็ปานกลางนะครับ ไม่ใหญ่มาก แต่สำหรับคนไม่ชินก็จะมองว่ามันใหญ่เกะกะนะครับ เขาเลยซื้อชิวนี้มา ของ Speedy ทรงนี้ถือว่าสวย
Okay.
มันดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ ให้อารมณ์ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอนการเปลี่ยนทำยังไงบ้างนะครับโอเคครับ เดี๋ยวไปเจอช่วงต่อไปครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน ตำแหน่งเดี๋ยวผมอธิบายก่อน ตำแหน่งของตัวกรอบข้างนอกเนี่ย ตัวสีดำเนี่ย ที่ไม่ใช่ตัวแผ่นชิวนะครับ ตัวกรอบสีดำนี้มันจะมีตำแหน่งยึดน็อตอยู่สี่จุด จุดแรกคือจุดนี้ด้านข้างเป็นหกเหลี่ยมนะครับ จุดที่สองคือจุดนี้ ด้านข้างเหมือนกัน เป็นหกเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ จุดที่สามอยู่ใต้นี้นะครับใต้นี้เป็นสี่แฉก นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่เป็นสี่แฉกสองฝั่งนะครับ เป็นหนึ่งสองสามสี่นะครับ
Okay.
ครับผม อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ ก็คืออย่างที่เราบอกเมื่อกี้มีหกเหลี่ยมนะครับ นี่หกเหลี่ยมตัวนี้และอีกตัวหนึ่งเป็นสี่แฉกธรรมดาครับ ทั่วไปไปเดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวเรามาถอดตัวนี้ก่อน เดี๋ยวผมให้ช่างผู้ช่วยช่วยให้นะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราเริ่มจากเราเริ่มจากข้างล่างก่อนนะครับ เวลาเราถอดไอ้ตัวนี้จะได้ไม่ร่วง เริ่มจากข้างล่างเป็นตัวนี้สี่แฉกนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ ระวังไขควงเนี่ยมาขูดเฟรมตรงสีดำตรงนี้ สองจุดก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆถอดสองจุดนี้มันก็ ก็เก็บน็อตไว้ให้ดีๆ ต่อมาก็จะเป็นจุดนี้ ด้านข้าง ถ้ามีคนช่วยก็จะดีกว่านี้นะครับ ก็คือ ท่านแรกก็ ไขไป อีกท่านหนึ่งก็ช่วยจับนะครับ มันจะได้ไม่ร่วง แต่ถ้าไม่มีคนช่วยก็ไม่เป็นไร ต้องระวังนิดนึง อ่าเนี่ยคือสี่จุดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องระวังนะครับ ระวังมันร่วงลงมา อ่าสี่จุดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวช่างเราดึงออกมา ได้ไหมลองขยับขยับดู ตอนถอดเนี่ยระวังนะครับ ระวังระวังไอตัวชิ้นเนี่ยจะมาขูด จะมาขูดกับชิวเดิมๆนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาตรงชิวเป็นรอย แล้วก็ พวกน็อตพวกอะไรเนี่ยเรารวบพอถอดเสร็จเนี่ยเรารวบรวมเก็บไว้ให้เป็นที่แบบนี้ เก็บไว้ให้ดีเลย แล้วก็ชิวไอตัวครอบชิวก็เอาไปเก็บไว้ก่อน ระวังเดินเหยียบ อ่ะแล้วก็มาดูกันต่อ แป๊บนึงครับช่าง <laughs> นี่นะครับ พอเราเห็นเป็นชิวงี้แล้ว เราก็จะมาดูว่ามันมีน็อตตัวไหนบ้างก็คือสี่ตัว อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็น หกเหลี่ยมตัวเดิมนะครับ ไซส์เดิมเลย จะเป็นยึดหกเหลี่ยมอยู่สี่จุด หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สี่จุดนี้ เริ่มจากตัวล่างก่อนนะครับ อ่ะพอเรียบร้อยแล้ว เราก็ดึงออกมาตรงๆ แต่ระวังบูทมันร่วงนะครับ ซึ่งช่างเราก็ทำร่วงไปแล้ว ไหนไหนดูหน่อย มันจะมีบูทอย่างนี้นะครับ บูทรองน็อต เป็น ยางลูกยางพลาสติก เป็นบูทรองน็อต มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆระวังหายนะ นี่ตรงนี้ แล้วก็มีมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ Forza สามร้อย หรือ สามร้อยห้าสิบ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยใช้ไปนานๆ ควรสำหรับผมนะ ควรจะ ถอดมาอัดจาระบีบ้าง มาทาจาระบีตรงรางนี่ครับ รางชิวไฟฟ้าเนี่ย อันนี้มันเป็นรถใหม่มีคราบจาระบีอยู่แล้ว แต่ว่ารถเก่าๆแบบปีสองปีเนี่ย เพื่อนๆควรจะบำรุงรถของเพื่อนๆเองด้วย ก็อย่าใช้อย่างเดียวก็ดูแลมันด้วยนะครับ ก็คือ ใส่จาระบีบ้าง บำรุงมันบ้างนะครับ ก็ ชิวเดิมเดี๋ยวเราเอาไปเก็บก่อน ไหนขอดูชิวใหม่หน่อย อันนี้เป็นชิวใหม่นะครับ เราเราลองมาดูขนาด เทียบกับชิวเดิม มันก็จะเหลือข้างบน นี่ จะสั้นกว่านิดนึง โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการใส่ชิวกลับที่เดิม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ทำเหมือนเดิมเลย จากถอดเป็นใส่แล้วก็ใส่ ใส่เข้าไปในตัวไอ้นี่ก่อน ใส่ไปในตัวเลาะไอเขาเรียกว่าอะไรตัวบูทตัว ตัวรูน็อตเนี่ยครับ ใส่ไว้ แล้วก็ถ้ามีผู้ช่วยก็ให้เขาจับไว้ แล้วก็คนที่เป็นช่างนะครับ ก็ไปเอาน็อตมา ระหว่างนี้ อ่า พอ พอสุดเกลียวแล้วก็เรามาย้ำนะครับ แต่ว่าไม่ต้องแน่นมาก ไม่ต้อง ไม่ต้องให้มันแน่นมากนะครับ เพราะว่า คือเราไม่ต้องโหนให้มันแน่นมาก เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นอะคริลิก ผมกลัวว่า ถ้าเราขันแน่นมากๆเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะแตก มันจะร้าวขึ้นมา ด้วยความเป็นอะคริลิกด้วย แต่ว่าของ ของ ของเพื่อนผมที่ซื้อมาเนี่ยเป็น Speedy นะครับ สำหรับผมอะมองว่ามันหนา ส่วนตัวมองว่ามันหนาพอสมควรนะครับเนี่ย ถือว่างานดีเลย โอเคเลย
Okay.
อ่ะ ต่อมาก็เราก็ไปเอาตัวนี้มา ฝาครอบนะครับ ไม่ยากครับ บางคนคิดว่าเปลี่ยนชิวเนี่ยต้องไปร้านเสมอ แต่ว่าถ้าเราทำเองได้นะครับ คือสั่งของมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาทำเองเนี่ย จะประหยัด จะประหยัดค่าช่าง หนึ่งคือประหยัดค่าช่าง สอง สองคือเราได้ลองทำเองนะครับ เรารู้ว่า รถเราส่วนไหนเป็นอะไรนะครับ พอเรารู้ พอเรารู้ชิ้นส่วนของรถตัวเองเนี่ย เวลามีปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราทำเองได้เลย ไม่ต้องไปง้อช่างนะครับ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ ให้กับชีวิตเราด้วย บางอย่างเรารู้มาก เราไม่โดนช่างหลอกนะครับ ผมเลยบอกว่าบางอย่างทำเองได้ทำนะครับ จะได้รู้ว่ารถเรามีอะไรไม่มีอะไรนะครับ น็อตขาดหายตัวไหนไปจะได้รู้ <laughs> ขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า นู่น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  กิ้งไปทางนู้น โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาใส่สองตัวที่เหลือนะครับ พอดีให้ช่างพักเป็นตากล้องหน่อย เพราะว่าตรงนี้ใส่ยาก ตรงนี้ใส่ยากนะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ โอ้โห ใช้ได้อะ สวยอะ ผมรบกวน เป็นตากล้องให้หน่อยครับ ครับผม ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มันดูสปอร์ตขึ้น แล้วก็ ตรงเนี้ยลมมันน่าจะเข้าโดนหน้ามากขึ้นนะ ถ้าเทียบกับของเดิม ของเดิมเป็นสูงประมาณนี้นะครับ เป็นตัดตรง เป็นสูงประมาณนี้แล้วก็ตัดตรง แต่ของใหม่เนี่ย มีการเล่นมุมตรงนี้ แล้วก็วางลงมาอย่างนี้นะครับ ให้ดูสปอร์ตขึ้น แล้วก็ มีสกรีนลายนะครับ ลองตากล้องลองซูมมาดู มีสกรีนลาย Speedy นะครับ ส่วนเนี้ยน่าจะเป็นชื่อรุ่น อ๋อ ไม่ใช่ชื่อรุ่น เป็นความหนานะครับ เป็นความหนาของอะคริลิก หนาสี่มิลนะครับ ความหนาของอะคริลิกสี่มิล ปรับลงสุดก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ปรับลงสุดก็จะเห็นโลโก้อยู่ แล้วก็ ดูสปอร์ตขึ้นเยอะนะครับ นี่ เฟี้ยวอ่ะ จะครึ่งหนึ่ง จะลงสุด จะขึ้นสุด ก็ ก็ดูสปอร์ตนะครับ อยากได้บ้างเลย เพื่อนๆคนไหนสนใจ Vespa คันนี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ขาย แปดหมื่น ราคาเท่ามือหนึ่งนะครับ เพราะผมต้องเอาไปปิดไฟแนนซ์นะ เท่อะคือแบรนด์เนี่ย คือชื่อ ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเขียน Speedy นะครับ แต่เขาน่าจะเป็นแบรนด์ไทยที่มีการเล่นคำนะครับ เพราะว่า Speedy ก็ speed ดีอะไรเงี้ย ประมาณแบบ speed ดีเร็วดีอะไรเงี้ย น่าจะเป็นการเล่นเล่นคำให้ ให้สวยแล้วก็เฟี้ยวนะครับ ก็คือ Speedy speed ดี อะไรอย่างงี้ ครับผม EP นี้ก็สั้นๆครับ เป็นการแนะนำการเปลี่ยนชิวของ Forza สามร้อย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองไป test ให้เพื่อนๆดู โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองรถนะครับ เดี๋ยวเรา ขออนุญาตเจ้าของรถก่อน ขอแจ้งนะครับเสี่ย อันนี้เป็นเฉพาะแก๊งเรานะครับ สรรพนามเราจะเรียกเสี่ยกันทุกคน ไม่ว่าใครเรียกใครแม่งเรียกเสี่ยกันหมด แต่ก็รู้อยู่นะครับ ทุกคนนี่สถานะกรรมกรนะครับ ไม่มีใครเป็นเสี่ยสักคนเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองชิวกัน ไปครับ ไปเทสกัน โอ้โห นี่มันเป็นการขับ Forza สามร้อย ครั้งแรกของผมนะครับ แบบโอเคมากเลยอะ รู้สึก รู้สึกถูกใจมากเลยครับ นี่นะครับ มีรถมาจอดแถวนี้ด้วย โอ้ balance ดีมากนะครับ ถ้าเทียบกับ Vespa นี่คนละเรื่องเลย แต่อย่างว่าแหละครับ รถคนละแนว ครับผมสำหรับการเอาชิวลงสุดนะครับ ลมปะทะเต็มหน้าเลย ลมแบบปะทะเต็มหน้าเหมือนกับว่าไม่ได้ใส่ชิวเลยครับ รู้สึกว่าจะลดแรงแรงแรงต้านโต้ลมนะครับ ก็น่าจะโต้ลมน้อยกว่าของเดิมแน่นอน ปะทะเต็มหน้าเลยเดี๋ยวเรามาดูแบบ ครึ่งหนึ่งขึ้นแบบครึ่งเดียวนะครับ อ่านี่ครึ่งหนึ่งนะครับไปเดี๋ยวเราไปเทสดู อันนี้ชิวขึ้นครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ ปะทะหน้าอยู่นะครับ แสบตาเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูแบบขึ้นสุดเลย อันนี้ไม่แนะนำให้ขับเร็วๆนะครับไม่ ไม่แนะนำให้ขับเร็วๆแล้วก็ แล้วก็ทำการรีโมทไอทำการปรับชิวไฟฟ้านะครับ แนะนำปรับชิวไฟฟ้าตอนรถหยุดนะครับเพราะว่า ถ้าเราขับเร็วนะครับมันจะเป็นภาระกับ กับตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนชิวนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในภายหลังนะครับผมแนะนำให้จอดรถก่อนแล้วค่อยปรับนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูแบบขึ้นสุดเลยว่ามันจะช่วย มันจะช่วย save save ลมที่จะปะทะเข้าหน้าได้ไหมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไป test ในเวอร์ชั่นที่เปิดขึ้นสุดนะครับ แลกไหม แลกกับ Vespa เดี๋ยวแถมตังค์ให้อีกห้าหมื่น <laughs> แลกกับ Vespa วันนี้แถมตังค์ให้อีกห้าหมื่นนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีฟอร์ซ่าป้ายแดงมาให้ผมก็ผมยินดีนะครับ ครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ EP นี้ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมสะดวกเนี่ยจะมาตอบให้ทุกคำถามเลย ส่วนการแนะนำวิธีการเปลี่ยนชิวหน้านะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้าแน่นอน เจอกันนะครับผม สวัสดีครับ